One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับภัยแล้งที่กำลังคุกคามเกษตรกรในหลายจังหวัดอยู่ในขณะนี้ได้รับผลกระทบแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าที่จังหวัดสุพรรณบุรีชาวนาไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงต้นข้าวก็เลยตัดสินใจปล่อยให้วัวที่เลี้ยงไว้เข้าไปกินต้นข้าวที่กำลังออกรวงนะครับแต่ก็ไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้เพราะว่าเมล็ดเล็กลีบและเมล็ดข้าวนั้นไม่มีน้ำนมเราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ปัญญาสุดแก้ว วัย สามสิบเอ็ด ปี ชาวนาหมู่หนึ่ง ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ตอนวัวที่เลี้ยงเอาไว้กว่า ห้าสิบ ตัว ลงไปกินข้าวที่กำลังออกรวง ในนาข้าวที่เขียวขจี ที่ลงทุนลงแรงปลูกเอาไว้สองแปลง รวม สิบแปด ไร่ แปลงแรกอายุ หกสิบ วัน ส่วนแปลงที่สอง อายุได้ เก้าสิบ วัน กำลังออกรวงรอวันเก็บเกี่ยว แต่แล้วภัยแล้งที่มาเยือนทำให้กรมชลประทานไม่สามารถปล่อยน้ำเพื่อการเกษตรได้ ต้นข้าวเหล่านี้จึงทยอยยืนต้นตาย ต้นข้าวที่ออกรวงเม็ดลีบเล็ก เกินกว่าจะเก็บเกี่ยวได้ สุดท้ายปัญญาจึงตัดสินใจปล่อยฝูงวัวที่เลี้ยงเอาไว้ ลงไปกินต้นข้าวที่ยังเขียวขจีอยู่ ดีกว่าปล่อยให้แห้งเหี่ยวยืนตายคาต้น ปัญญาเป็นหนึ่งในชาวนาหมู่เจ็ด ตำบลตลิ่งชัน ที่ประกอบอาชีพทำนา รวมกันกว่า สองพัน ไร่ เขาลงทุนปลูกข้าวทั้งสองแปลง เป็นเงินกว่า สี่หมื่น บาท ด้วยความหวังเพียงสิ่งเดียวที่ต้องการมากที่สุดในยามนี้ คือฝนที่มากพอสำหรับนาข้าวของพวกเขา ห่างจากสุพรรณบุรีออกไป ชาวเรือนแพในคลองบางพระหลวง หมู่หนึ่ง ตำบลบางพระหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ได้รับผลกระทบที่แตกต่างออกไประดับน้ำที่ลดลงจนเกือบแห้งขอดคลองนี้ ทำให้เรือนแพสิบห้าหลัง อยู่ในสภาพเกยตื้น ลูกบวบและฐานล่างได้รับความเสียหาย
ที่อยู่ก็ลำบาก
อ่าแล้วก็สภาพแพนี่เอียง
ที่อยู่ก็ลำบาก
เอียงหมดเลย
ใกล้จะพัง
ใกล้จะพัง
อ่าแล้วก็
ถ้าน้ำขึ้นมามันก็จะจมหมด
อืม
อืม
ตรงนี้มันลำบาก ลูกบัวมันแตก
เดิมทีบ้านหลังนี้ไม่มีเสา เป็นเรือนแพเหมือนหลังอื่นๆ แต่น้ำที่แห้งคลอง เจ้าของจึงต้องหาไม้มาค้ำเป็นเสาบ้านแทน ด้วยเกรงว่าเรือนแพจะเสียหาย วิถีชีวิตที่เคยจับปลาในลำคลอง เพื่อยังชีพทั้งขายและกิน ตอนนี้ทำไม่ได้อีกต่อไป คนแพส่วนใหญ่หันไปรับจ้างตามท้องไร่ท้องนาแทน แต่ภัยแล้งก็ส่งผลกระทบต่อทุกอาชีพเกษตรกรก็ตกอยู่ในชะตากรรมไม่ต่างจากคนแพ สิ่งที่พวกเขาอยากได้ที่สุดในยามนี้ คือน้ำอุปโภคบริโภคที่เพียงพอสำหรับฝนใหม่จะมาถึง และมากพอให้เรือนแพกลับมาเป็นเรือนแพอีกครั้ง
One News ตรงไปตรงมา